สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง 1669 นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกม GTA San Andreas นะครับ แต่ GTA San Andreas ตัวนี้จะไม่มีมอด พวกรถพวกอะไรนะครับ มีแต่มันจะมีสูตรนะครับ สูตรที่สามารถเสกรถได้นะ แอปที่เราต้องใช้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีแค่ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลิงก์เกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ พอเรากดดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะได้ ตัวนี้มานะครับเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะ สองตัวนี้ ขั้นแรกนะครับ เราก็กด ตัวนี้ก่อนนะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็ กดเข้าไปตัวนี้ครับ ตัวแตกไฟล์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ เราก็กด replace ไปเลย นี่ครับ พอแตกไฟล์แล้ว เราก็จะได้ตัวนี้มานี่ครับ นี่ ก็ให้เราติดตั้งไปเลยนะ เข้าไปกด Open นะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็รอไปนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เราไป นะครับ ตัวเนี้ย คลิกตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วกดแตกไฟล์อีกครั้งนะ ตรงนี้นะ แตกไฟล์อีกครั้งนะ คลิกเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็รอนะครับ รอมันแตกไฟล์ มันก็ไม่นานครับ เพราะ ตัวเกมตัวนี้ก็จะมีแค่ประมาณ150 MB นะครับ เราก็รอไปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ com.rockstar game นะครับ นะครับ ไฟล์นี้นะ rock อะไรนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ คลิกเข้ามาก็จะมีประมาณเนี้ย ไฟล์ก็เยอะอยู่นะครับ รอต่อไปเราก็ กดเข้าไปในคอม กดค้างนะครับ กดค้างใน com.rockstar game แล้วก็กดกรรไกรครับ รูปกรรไกรกดตัด แล้วก็ กดตรง ดาวน์โหลดนี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราไปกดตรงนี้นะครับ ตัวแรกนะ นี่ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็กดเข้าไปคำว่า Android นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไป ตรง Data นะครับ หลังจากนั้นก็กด วางเลยนะครับ ตรงนี้ครับเนี่ย นี่นะครับ กดเลยนะครับ แล้วเราก็รอมันวางไฟล์นะ นี่เราก็จะได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูนะ นี่ครับ มันก็จะได้ตัวนี้มานะ นี่ แต่มันเขียนว่า GTA V ผมก็ไม่เข้าใจนะ กดเข้าไปแล้ว เวลาเข้านะครับ เราให้เรากดคำว่าออฟไลน์ตรงนี้นะ นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ กด แล้วแต่เรานะครับ แต่ของผมจะเลือกกดตัวที่สอง ผมจะเลือกกดตัวที่สองนะ เราก็รอนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวเกมนี้มาแล้วนะครับ GTA San Andreas นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีปืนด้วยนะครับ ปืนเยอะอยู่นะ ก็จะมีกล้องถ่ายรูปนะครับ นี่ครับกล้อง นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาเสกหรือเสกอะไรนะครับ ก็ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนจาก ตรงนี้มาตรงพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ก็นี่ครับ มันก็จะได้มา ตัวที่2จะเป็นตัวเสกรถนะครับ ตัว VEICU นะครับ จะเป็นตัวเสกรถนะครับ ถึงว่าผมจะกดเสกรถก็กดตัวรูป เยี่ยมนะครับ ตรงขีดถูกครับ แล้วก็เสกไปเลยนะครับ ถึงว่าผมจะเสกจักรยานใช่ไหม ก็กดเสกไปเลยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันก็มีหลายเมืองอยู่นะครับ ภารกิจก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย